กราบสบายดีเนาะ สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lifestyle With Thanongsack เนาะ อยู่กับข้าพเจ้า ธนงศักดิ์ เช่นเก่าเช่นเคย ก่อนอื่นกะทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกคน ว่าจะเป็นพี่น้องอยู่ทางเมืองลาว เมืองไทย แล้วก็อยู่ต่างประเทศ เป็นใดสบายดีบ่ทุกคน สภาพอากาศอยู่ทางประเทศลาวเป็นใดทุกคน อยู่ต่างประเทศเนาะ เซิ่งว่าอยู่เชียงใหม่เนาะ มื้อนี้ฝนบ่ตกทุกคน ใดๆก็ตามนะทุกคน ฮักษาสุขภาพหมดทุกคนนะทุกคนเนาะ อากาศอยู่กรุงเทพเป็นใดทุกคน อยู่ภูเก็ตน้ำลดแล้วบ่เนาะ ใดๆก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะทุกคนเนาะ เห็นพายุน้ำท่วมเมื่อวานนี่นะทุกคน โอเคนะทุกคน สำหรับพี่ท่านใดที่เข้ามาเบิ่งใหม่ทุกคน ยังบ่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe นะทุกคนเนาะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของข้าพเจ้านั่นเอง แล้วทุกคน สำหรับมื้อนี้ก็เลิกงานมาแล้ว ก็หากมีเวลามาอัดคลิปนะทุกคนเนาะ เซิ่งว่าไปเฮียนเนาะ เซิ่งว่ามื้อนี้เนาะ เฮาจะมารีวิวกันไปเฮ็ดขูดหินปูนเนาะ หรือว่าการไปขูดหินปูนครั้งแรกเนาะ อยู่ประเทศไทยเนาะทุกคน ราคาเท่าใดเนาะ เซิ่งว่ามื้อวานนี้เนาะ เฮาก็ได้เดินทางไปกับหมู่สองคนเนาะ แต่ว่าเนื่องจากว่ามีหลายอย่างเนาะทุกคน ที่แบบว่าจะได้เฮ็ดเนาะทุกคนเนาะ ก็เลยแบบว่าอาจจะขาดวรรคขาดตอนเนาะ เซิ่งว่ามื้อนี้เนาะ ก็เป็นมื้อที่แบบหมอนัดเนาะ เฮาก็ได้ไปขูดหินปูนเนาะ แล้วเฮาจะมาเล่าอยู่ท้ายคลิปเนาะว่าได้เฮ็ดหยังแหน่เนาะ ในราคาแนวเท่าใดเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็รู้สึกแนวใดหลังจากที่เฮ็ดแล้วเนาะทุกคนเนาะ โอเคเนาะทุกคน เซิ่งว่าในอาทิตย์นี้ค่อนข้างที่จะยุ่งยากเนาะ เพราะว่าที่ข้าพเจ้ามาประเทศไทยนี่ก็ได้เดือนหนึ่งแล้วเนาะ เซิ่งว่าตอนมาเนาะก็ได้มาแบบว่าบ่ได้เฮ็ดวีซ่าเทื่อเนาะ คิดว่าสิไปแบบ เขาเอิ้นว่าไป extend เอาอยู่ในชายแดนใกล้ๆนะทุกคนเนาะ ก็เลยว่าลองมาก่อนแล้วไป extend เอา แต่รู้สึกว่ามันจะต้องได้เที่ยวไปเที่ยวมาหลายเทื่อนะทุกคน เพราะว่าอยู่ที่นี่ก็ประมาณ 4 เดือนเนาะ ก็เลยว่าตัดสินใจทุกคน ว่าสิตัดสินใจเดินทางกลับลาวเนาะ ในท้ายอาทิตย์นี้แหละนะทุกคนเนาะ ว่าจะกลับลาวแล้วก็ไปเฮ็ดอยู่นครหลวงเวียงจันทน์นะทุกคนเนาะ แต่ว่ายังตัดสินใจบ่ได้ว่าสิขึ้นเครื่องบินเนาะ หรือว่าสิขี่รถเนาะ ถ้าว่าขี่รถเนาะ มันก็สิไกลหน่อยหนึ่งเนาะ ถ้าขี่รถบัสเนาะ ถ้าว่าขี่เครื่องบินเนาะ ก็อาจจะลงไปอุดรจั่งซี้นะทุกคนเนาะ ลงไปอุดร แต่ว่าบ่ฮู้ว่าพี่ๆแบบที่เข้ามาเบิ่งนี่มีคนอยู่อุดรบ่นะทุกคนเนาะ อยากถามว่าสมมุติว่าไปฮอดสนามบินเนาะ อุดรแอร์พอร์ตนะทุกคน แล้วจากอุดรแอร์พอร์ตไปหาแบบคิวรถบัสอะไกลบ่เนาะ อยู่คิวรถมันมีรถแบบ เขาเอิ้นว่า Grab มีแบบ มี Grab มีแบบตุกๆ มีหยังที่แบบว่าจากอุดรไปคิวรถเมล์บ่ทุกคนเนาะ เพราะว่าต้องนั่งรถเมล์จากอุดรอีกเนาะทุกคนเนาะ ไปหนองคายเนาะ แล้วก็สแตมป์อยู่หนองคายเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็ยังบ่เคยไปอุดรจักเทื่อเนาะ ถ้าไปลงอยู่พุ้นก็สิโอเคหน่อยหนึ่งเนาะ ถ้าว่าขี่รถบัสเนาะ จะขี่รถบัสจากเชียงใหม่เนาะ จะไปลงอยู่หนองคายซี้นะ ก็สะดวกอีกแบบหนึ่งเนาะ แต่ตอนนี้ก็ยังตัดสินใจอยู่เนาะ เพราะว่าปี้ยนต์ก็มันก็บ่แพงหลาย แต่ว่าก็แพงอยู่หน่อยหนึ่ง เพราะว่าไปกลับก็ โอ้ เกือบ 5,000 พุ้นทุกคนเนาะ แล้วก็บ่เป็นหยังเนาะ แต่ว่ายังจะตัดสินใจ บางทีก็สิไปยนต์เนาะ เพราะว่ามันสะดวก บางทีไปอุดรอาจจะมีโอกาสได้หลิ้นอุดรในช่วงเวลาแบบ 3-4 ชั่วโมงบ่เนาะ อยู่แถว สนามบินຊີ້ນະ หลังจากนั้นเฮาขี่รถไปหนองคายแล้วก็กลับลาวຊີ້ນະທຸกคนเนาะ โอเคเนาะ กลับมาที่เฮาเนาะทุกคนเนาะ ສະວ່າມື້ວານນີ້ກໍໄປຊື້ສົ້ງທີ່ໄລຟ໌ສົດມື້ວານນີ້ເນາະ ແລ້ວກໍໄປເລາະຂູດຫີນປູນເນາະທຸกคน อันนี้คือภาพบรรยากาศเลยทุกคน ที่พากันไปเนาะ ເຊິ່ງວ່າไปตัดขาส้งก่อนเนาะ ไปกันเลยทุกคน ไปเบิ่ง ສະບາຍດີເນາະທຸກຄົນ ສຳລັບມື້ນີ້ຈະເຮັດ challenge เนาะ ก็คือจะไปขูดหินปูนเนาะ ซึ่งว่าตามราคาที่เซิร์ชเนาะ แล้วก็แชทไปคลินิกเนาะ ประมาณ 1,000 บาท แต่เป็นเขาเรียกว่าเป็นโปรโมชั่นเนาะ มันจะมีขูดหินปูนแล้วก็เอือบฟลูออไรด์ราคา 1,000 แต่ว่าถ้าจะอุดฟันอะไรเงี้ยก็ต้องเพิ่มอีก 800 ครับ แต่ว่าฟันก็สวยอยู่ ตอนนี้เรามาที่ร้านเย็บผ้าครับ เพราะว่าไปซื้อกางเกงที่มันเป็นกางเกงดำ เพราะว่าเรา มันมีแค่สองตัวอะไรเงี้ยครับ แต่ว่ามันใส่แล้วมันฟิตมาก เพราะว่าซื้อนานแล้ว ก็เลยไปซื้อตัวใหม่นะครับ แล้วก็จะใส่ไปทำงานและก็ซื้อตัวหนึ่งนะครับ ตอนนี้มาตัดขาเพราะขามันยาวมากนะครับ ที่ร้านตัดเย็บ เดินหาจากโลตัสนะ เราซื้อที่โลตัสใช่ไหม เราก็เดินหา ก็มาเจอร้านนี้ครับ มากับเพื่อนครับ เราก็นั่งรอนะครับ ตอนนี้กำลังตัดเย็บอยู่ครับ ก็รอประมาณแป๊บหนึ่งแล้วก็น่าจะเสร็จแล้วครับ แล้วก็เราเพิ่งกินข้าวเสร็จนะครับ วันนี้ก็ไปกินข้าวมันไก่ครับผม อร่อยมากครับ ข้าวมันไก่แถวโลตัสคำเที่ยงครับผม แล้วก็จะเดินราชภัฏนะครับ ใช่ไหม อันนี้คือเป็นตู้ที่ผมถามวันนั้นนะ เป็นตู้ใส่น้ำนะครับ คือสามารถแบบเติมได้ 2 บาท แต่ว่าได้น้ำเยอะมากเลยครับผม อันนี้คือเป็นตู้ใส่น้ำ แล้วก็มีตู้มือถือด้วย แต่ไม่น่าจะได้ใช้กันแล้ว เพราะว่าสมัยนี้เขามีมือถือหมดแล้วครับ อันนี้คือเส้นทางไปราชภัฏครับ คืออยู่ที่นี่ก็สะดวกสบายนะครับ แบบแท็ก Grab แล้วก็เดินอะไรเงี้ย สไตล์แบบฟีลนักท่องเที่ยวเลยครับ ตอนนี้กำลังเดินหาอเมซอนนะครับ เรากำลังเดินไปถนนที่แบบตรงข้ามมหาลัยเลย เป็นมหาลัยราชภัฏนะครับ เพราะว่าเป็นมหาลัยครูครับผม อันนี้เราเย็บเท้าตรงกางเกงเสร็จแล้วครับ ประมาณ 130 บาท ใช่ไหม
Yes.
ใช่ สวัสดี ใช่ไหม ตรงนี้ปะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ตรงไปอีก คือวันนี้ว่าจะไปทำหินปูนนะครับ แต่ก็ชวนเพื่อนสองคนว่าจะทำด้วยกันไหม เขาบอกว่ารอดูก่อนครับ เอาไว้เป็น Prime Minister of Myanmar <laughs> เราเล่น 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 เราเล่นครับเขาว่าเอาไว้ค่อยมีเวลาค่อยทำครับแต่ว่าวันนี้เราจะไปทำดูจากที่ดูราคาแล้วก็ประมาณ 1,000 บาทครับ ภาษาไทยเก่งขึ้นไหมมาไทย2 เดือน เก่งขึ้นใช่ไหม รู้จักเยอะไหมคำศัพท์ไทยอ่ะ
ฮะ
รู้จักภาษาไทยเยอะไหม
ภาษาอ่านไม่ออกไง
ใช่อ่านไม่ออกแต่พูดนี่เข้าใจหมดใช่ไหมครับ
อืมใช่
เก่งมากเลย
ไป
<laughs> เก่งนะเก่งเก่ง Walk is my friend นะครับ ตอนนี้เราก็เดินไปเรื่อยๆครับไม่รู้ที่จุดหมายฮะตอนนี้ก็เป็น ศาลช้างเผือกครับ โอ้เป็นศาลช้างเผือก โอ้สวนไม่ใช่ศาล
โซน
สวนช้างเผือก ไม่รู้ว่าเข้าไปได้ไหมอ่ะ
เขาปิดไว้อะ
อ๋อเขาปิดไว้น่าจะเป็นสถานที่ของโรงเรียนนะ ของมหาลัยหรือเปล่า
น่าจะใช่นะ
เนาะเพราะว่ามีนักเรียนอยู่ข้างในด้วย ที่พม่ากินคู่จิ้นไหม ไม่น่ากิน ที่ลาวก็ไม่กิน ตอนนี้เราเดินมาเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะ ยังไม่เจออเมซอนเลย แต่ว่าเราจะไปกินกาแฟแต่มันเป็นคาเฟ่อะกลัวแบบนั่งนานไม่ได้ทุกคน ก็เลยแบบ เดินเอาอะเห็นไหมทุกคนเขาจะเก็บสะสมเราก็มีรถมาเก็บด้วยขยะ คือแทบจะไม่เห็นขยะบนริมทางเลยนะ วันนี้ก็ เป็นวันอาทิตย์เนาะก็มา spend money <laughs> แล้วก็ ว่าจะกินข้าวแล้วก็กลับไปทำฟันแล้วก็จะไปวิ่งอะครับจะชวนเขาไปวิ่งดูว่า จะเป็นยังไงนะวันนี้ก็ถ่ายบรรยากาศประมาณนี้นะครับ แล้วก็มหาลัย ตอนนี้ก็แจ้งครับ ทำ Yes sir ถึงยังถึงยัง ไม่ใช่เธอนี่เหรอ อ๋อมีร้านทำฟันด้วย ทำตรงนี้ดีไหม ตรงนี้เลยไหม ฮะ แต่ไม่รู้ราคาไง จันทร์ถึงศุกร์ 7 นาฬิกา
จะดูไหม
ลองถามดูไหม ทุกคนเมื่อกี้เนี่ยเนาะ
เขาบอกว่า ให้เข้า
ข้างในเหรอ
ทางนี้ เข้าได้ไม่ได้ไม่รู้
อ๋อ น่าจะเข้าได้มั้ง ไม่รู้เขาปิดหรือเปล่า
อ๋อน่าจะ
ปิดมั้ง ถ้าเราวนไปด้านนั้นได้มั้ย
ถ้าเราวนไปก็ ได้ได้
เออ
เข้าไปนะ
ไส้กรอก ทุกคน เมื่อกี้เนี่ยเนาะ ไปถามคลินิก ที่เป็นอีกที่ที่แบบไม่ได้ถามก่อนนะอันนี้คือเป็นขูดหินปูนเนี่ยต้องตกอยู่ประมาณ 800 แล้วแต่ว่าหินปูนเยอะไหมนะครับ 800 ถึง 1,500 นะครับ ถ้าอุดฟันนะครับ ก็ตกอยู่ประมาณ 800 ต่อหนึ่งซี่ครับผม ถ้าว่าแล้วแต่ฟันอีกนะครับ 800 ถึง 1,500 แล้วคลินิกที่เราสอบถามไปก่อนหน้านี้ครับ มันจะมีโปรโมชั่นครับ แบบว่าเราสามารถขูดหินปูนบวกเคลือบฟลูออไรด์ครับ นะครับ เคลือบฟลูออไรด์ด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็มีขัดฟันด้วย มันก็จะเพิ่มอีก 200 อะไรเงี้ย มันก็จะดีกว่าเพราะว่ามันเป็นโปรโมชั่นอะไรเงี้ย เราก็เลยคิดว่าจะกลับไปที่ที่เราติดต่อมาก่อนนะครับ อันนี้คือบัตรเขาเอามาไว้เพื่อแบบ จะได้ติดต่ออะไรเงี้ยครับ เขาก็น่ารักมากก็ไม่เป็นไรแล้วเขามาสอบถามได้เลยครับที่ มหาลัยคลินิกทันตกรรมมา UCNIU อ้าวเป็น Special Education Center มันเป็นคลินิกทันตกรรมด้วยอ่ะ อันนี้คือเป็นอาคาร 50 ปีป่ะราชภัฏไม่รู้ว่าอ่านถูกตัวเลขมา น่าจะถ่ายได้นะ เพราะว่าเราถ่ายข้างนอกอ่ะ โอ้โห สนามบาสใหญ่มากทุกคน ตอนนั้นถูกทางนะ เพราะเราเข้ามากาแฟครับมาอเมซอนนะครับ ไม่ได้มาแบบ ตั้งใจแบบมาเลยครับ แต่ว่า ฮะ อันนี้คือข้างในมหาลัยนะครับ ผม น่าจะถ่ายได้นะ เพราะว่าเป็นข้างนอกมหาลัยเลยครับ เพราะว่าเราไม่ได้เข้าไปถ่ายข้างใน แต่ว่ามีเซเว่นอีเลฟเว่นด้วยครับที่มหาลัยครับผมสะดวกมาก มีร้านกาแฟอะไรหลาย ๆ อย่างเลยครับผม สามารถแบบเลือกได้เลยอย่างเงี้ยครับ Hi.
Yes.
Just video.
Oh, it's a video. Oh no.
Just video. Okay, cheers, my friend.
Yeah, okay. It's not a beer, but
แล้วทุกคนหลังจากที่ไปตัดขาส่งแล้วเนาะก็พากันไป นั่งกินกาแฟเนาะก็เลยผ่านมหาลัยเนาะราชภัฏนะทุกคนเข้าไปในมหาลัยราชภัฏโอ้โหแบบ มีเซเว่นอีเลฟเว่นทุกคนมีธนาคาร มีแบบ ห้านกาแฟ มี Amazon มีห้าน แบบว่าอีหยังสักอย่างอันนี้หันเนาะทุกคนคือแบบ อันนี้คือมหาลัยอยู่ประเทศไทยทุกคนเนาะสว่ามันจะมีหลายอพาร์ตเมนต์เนาะมีหลายตึกเนาะมหาวิทยาลัยราชภัฏน่าจะเป็นมหาวิทยาลัยครูเนาะข้าพเจ้าก็บ่มั่นใจกันเนาะมหาวิทยาลัยราชภัฏเนาะซึ่งว่าก็กว้างหลายนะทุกคนเข้าไปเดินกว้างเนาะซึ่งว่าเฮาทบิดเฮาก็สิหา Amazon เนาะไปหาว่าสิไปหลังจากสิตัดขาส่งแล้วสิไปกินกาแฟไปสินะเนาะก็เลยแบบย่างผ่านไปว่าอ้าวเป็นมหาลัยราชภัฏก็เลยเข้าไปเบิ่งเลยแต่เฮาก็เข้าไปเบิ่งแล้วกินกาแฟประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วเฮาก็ออกมาเนาะก็พากันออกมาก็โอ้โหบรรยากาศดีหลายข้างในเนาะเป็นกว้างเนาะมีเดินกีฬาให้เล่นแบบ ทันสมัยเนาะทุกคนเนาะ กีฬามีแบบหลายหลายชนิดอยู่ในเดิ่นเดียวหั้นนะทุกคนเนาะ สามารถแบบเลือกຫຼິ້นได้เนาะ แล้วก็มีเห็นนักฮຽน เห็นนักศึกษาเนาะ เขาเจ้าก็มีการไปนั่งเฮียนอยู่ຮ້ານກາເຟเนาะ มีการฝึกซ้อมอีหยังสักอย่างนะทุกคน มันเป็นเดิ่นดอกเนาะ อยู่อีกตึกหนึ่งเนาะ แล้วก็นักศึกษาก็น่าจะเลิกแล้ว เพราะว่าเป็นวีคเอนด์นะทุกคน เป็นวันอาทิตย์ว่าซี้นะเนาะ เสร็จว่าก็พากันไปเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นก็กลับมาเนาะ สมมุติว่าไปถามก่อนหน้าแล้วหนึ่ง คลินิกเนาะ ราคาก็ไล่เลี่ยกันเนาะ แต่ว่าบ่มีโปรโมชั่นเนาะ จะเป็นแบบ เขาเรียกว่าขูดหินปูนซื่อๆ เนาะ แต่อันนี้ก็ แต่ตัวนั้นจะถูกก่อนเนาะ ตัวนี้ 990 บาท แต่จะแพง แต่ว่ามีเคลือบฟลูออไรด์ให้เนาะ แต่ตัวนั้นจะบ่มีเคลือบฟลูออไรด์ แต่ว่าจะขูดซื่อๆ เนาะ ราคา 800 เนาะทุกคนเนาะ ถ้าอุดฟันเนาะ ราคา 800 บาทเนาะทุกคนเนาะ ก็แล้วแต่ว่าฟันซีกหนึ่งของเจ้าน่ะ มัน เขาเรียกว่าอะไรอะ มันผุเยอะไหมนะครับ สมมุติว่าวันนี้ก็ไปขูดเนาะ ขูดเสร็จก็รู้สึกว่าสะอาดดี แบบขูดได้ดีอะทุกคน เขาก็ขัดเนาะ แล้วก็เคลือบนะฮะ ฟลูออไรด์ แล้วก็มีฟันที่มันผุ แต่ว่ามันไม่ได้ผุมาก มันเป็นแบบ มันกำลังจะผุอะเนาะ ก็เลยคิดว่าอนาคตอาจจะได้แบบมาอุดตัน มาอุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งราคาก็ 990 บาทเนาะ 990 บาท 999 บาท ไม่ใช่ 990 บาท 999 บาท ก็ประมาณ 1,000 บาทเลยทุกคนเนาะ ก็ถามว่าราคา 1,000 บาทนี่โอเคบ่กับการขูดหินปูน ก็โอเคนะทุกคนเนาะ มีการเคลือบฟลูออไรด์เนาะ มีการขูดเนาะ ละเอียดเนาะทุกคนเนาะ ถ้าว่าในอนาคตเนาะ ถ้าว่าเฮาเพียบพร้อมอีกเทื่อหนึ่งเนาะ เฮาก็จะมาอุดฟันเนาะ ที่มันแบบ มันเป็นเล็กน้อยนะทุกคนเนาะ แต่ว่ามันก็บ่ถึงขั้นว่าเป็นหลายเนาะ แต่ว่าก็จะมาอุด บัดกลับมาแต่ลาวพู้นแหละ บางทีก็สิได้ไปเฮ็ดเลยเนาะทุกคน บางทีก็สิได้ถอนถิ่มนะเนาะ อันแล้วแต่ ก็ได้ปรึกษาหมออยู่ ต้องได้เฮ็ดเอ็กซเรย์ก่อนเนาะ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ว่าก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆ ในการที่ว่าเข้าไปคลินิกทันตกรรมอยู่ประเทศไทยเนาะ ก็รู้สึกแบบแพทย์หมอก็เฟรนลี่เนาะทุกคน เพราะว่ามันเป็นคลินิกเอกชนนะเนาะ ทุกคนเฟรนลี่ แล้วก็บวกกับแบบการบริการเนาะ อยู่ใน เขาเรียกอะไรอะ ที่ห้องขูดหินปูนอะ ห้องทำงานของหมออะเนาะ ก็สุดยอด สะอาด แล้วก็มีความแบบเย็นฉ่ำ <laughs> นะทุกคนเนาะ โอเคนะทุกคนเนาะ คลิปเฮาก็จบไปเท่านี้ทุกคน ถ้าทุกคนมักก็กดไลค์ กดแชร์ Subscribe เนาะ นี่คือประสบการณ์ในการไปขูดหินปูนของข้าพเจ้าเนาะทุกคนเนาะ โอเคเนาะ สบายดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย.